สวัสดีครับท่านสมาชิกบริษัท Goodtopup จำกัดมหาชนทุกท่านวันนี้ผมหนุ่มสุบินอินน้อยอยู่กับคุณพีรดากรรมการผู้จัดการบริษัท Goodtopup จำกัดมหาชนสวัสดีครับคุณพีรดาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์สุบินค่ะ ดิฉันธีรดากวินพานุเกษมค่ะ ก็ตอนนี้เป็น เอ็ม ดี ของบริษัทค่ะ
ครับวันนี้ก็เราจะมาสนทนาเกี่ยวกับเรื่องอินเทอร์เน็ตครับคุณพีรดาครับ
ค่ะ
ซึ่งณปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าเป็นปัจจัยที่หกของชีวิตแล้วนะครับ
ใช่เลยค่ะอาจารย์คะ
ครับบริษัท Goodtopup จำกัดมหาชนครับคุณพีรดาในช่วงแรกก็เป็นที่รับรู้กันโดยทั่วไป
ค่ะ ว่าเป็นระบบที่เอาไว้รับเติมเงินนะคะชำระบิลต่างๆนะคะแล้วก็
ชำระบิล ครับ
work มากค่ะอาจารย์คะ
ครับที่ผ่านมาถือว่าประสบความสำเร็จอย่างดียิ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ เรามีคนที่ติดตั้งระบบ โอ เอส โอ ของเราเนี่ยประมาณแสนกว่าคนแล้วค่ะอาจารย์
ครับเพียงหนึ่งปีเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราก็เห็นว่าเราจะต้องมีการต่อยอดธุรกิจครั้งยิ่งใหญ่นั่นก็คือการมีอินเทอร์เน็ต
แน่นอนค่ะอาจารย์คะ ตื่นเช้ามาเนี่ยทุกคนใช้เน็ตโดยเฉพาะเล่น Line ค่ะอาจารย์คะ
ครับ
ค่ะ
ก็เชื่อกันว่านับจากนี้ไม่เกินห้าปีครับคุณพีรดาครับบ้านทุกหลังในประเทศไทยก็จะต้องมีอินเทอร์เน็ตไว้ใช้งาน
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้น Goodtopup จำกัดมหาชนของเราจึงได้เตรียมพร้อมที่จะตอบสนองความต้องการของประชาชนคนไทยทั้งประเทศด้วยการนำสัญญาณ Good Net ที่จะกระจายไปทั่วประเทศไทย
ค่ะอาจารย์
ครับดังนั้นวันนี้ครับผมกับคุณพีรดาก็จะมาบอกกล่าวท่านผู้ชมว่า Good Net นี้เป็นอย่างไรอันดับแรกครับคุณพีรดาครับเรามาทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งวันนี้ครับกิจการห้างร้านต่างๆโดยเฉพาะโรงแรมรีสอร์ทขาดไม่ได้เลยนะครับคือฟรี Wi-Fi ไว้บริการลูกค้า
ปกติเนี่ยเวลาดิฉันไปแต่ละโรงแรมเนี่ยก็จะไปถามก่อนที่นี่มี Wi-Fi ให้เล่นไหม
ครับถ้าไม่มีคือไม่พัก
สำคัญ ไม่พักเลยค่ะอาจารย์
ครับแม้แต่ร้านกาแฟครับคุณพีรดาครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้พอเราเข้าไปในร้านกาแฟนะก่อนจะสั่งกาแฟนี่ต้องถามก่อนนะ
มี Wi-Fi หรือเปล่า
มีไหม Wi-Fi อ่ะถ้าร้านกาแฟบอกว่าไม่มีก็เดินออก
ใช่ค่ะนี่
นี่คือความสำคัญของอินเทอร์เน็ต
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับส่วนบ้านพักอาศัยครับคุณพีรดาครับณปัจจุบันเนี่ยนะครับจำนวนหนึ่งก็ได้มีการติดตั้งอินเทอร์เน็ตไว้แล้วแต่อีกจำนวนมากเลยนะครับที่ยังไม่ได้มีการติดตั้งอินเทอร์เน็ตแต่เชื่อว่าไม่เกินห้าปีนับจากนี้ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์หรือคอนโดมิเนียม
ค่ะ
จะมีอินเทอร์เน็ตไว้ใช้งาน
นั่นหมายถึงว่าตลาดใหญ่มากเลยค่ะอาจารย์คะ
หมดเลย ใหญ่มากๆเลยครับมโหฬารจริงๆสำหรับ
ใหญ่มากๆใช่ค่ะ
สำหรับสินค้าตัวนี้
ถูกต้องเลยค่ะอาจารย์คะ
ดังนั้น Goodtopup เราจึงเห็นความสำคัญอย่างยิ่งที่จะนำสัญญาณอินเทอร์เน็ตมาบริการกับผู้คน
ค่ะ
เรามาดูกันก่อนครับคุณธีรดาว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยณปัจจุบันที่อยู่ในบ้านเมืองเราเนี่ยนะครับเขาแบ่งเป็นสองกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มแรกครับเป็นอินเทอร์เน็ตที่มาตามซิมโทรศัพท์มือถือ นะครับตามค่ายโทรศัพท์มือถือที่จัดให้ ซึ่งอันเนี้ยเราจะต้องเสียค่าบริการเพิ่มจากที่มันเป็นโทรศัพท์
ก็ ค่ะ
ใช้เน็ตด้วย
ก็มีหลายโปรโมชั่นค่ะอาจารย์แต่ส่วนมากเนี่ยคนไทยเราเนาะเอาเต็มแม็กเลยค่ะอาจารย์
ครับ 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 แต่ว่ามีอินเทอร์เน็ตอยู่ประเภทหนึ่งนะครับซึ่งเราจะมาสนทนากันวันนี้คืออินเทอร์เน็ตอยู่กับที่ ในอดีตที่ผ่านมาหลายปีครับมีผู้ให้บริการอยู่ในประเทศไทยเราเนี่ยสามราย ตามที่ปรากฏที่หน้าจอขณะนี้นะครับแต่นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปครับคุณพีรดาเกิดอินเทอร์เน็ตรายที่สี่ชื่อว่า
ค่ะ
Good Net
ค่ะ
โดย Goodtopup จำกัดมหาชน
ต้องบอกว่าถ้าคนที่ติด Good Net ในอนาคตจะมีอะไรนี่เดี๋ยวอาจารย์บอกเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ดูกันต่อไปว่า
ค่ะ
Good Net เนี่ยนะครับต่างจากอินเทอร์เน็ตสามรายอย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้น่าสนใจมากๆเลยแต่ในเบื้องต้นครับคุณพีรดาครับทำไมเราจะต้องมีอินเทอร์เน็ตต่างๆกันณวันนี้ครับวิถีชีวิตของผู้คนอยู่กับ Facebook อยู่กับ Line อยู่กับโซเชียลเน็ตเวิร์กตลอดเวลาดังนั้นสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับจึงเป็นสัญญาณที่ขาดไม่ได้แล้วนะครับ
เขาบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกว่าโลกแห่งการก้มหน้าค่ะอาจารย์
ครับ
เวลาเราไปที่ไหนก็มีแต่คนเล่นแต่ Line หรือ Facebook แม้แต่ตัวฉันเองค่ะ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับอินเทอร์เน็ตจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง
ค่ะอาจารย์
ที่ Good Net เราจะต้องให้บริการแก่ผู้คนทั้งประเทศความแตกต่างของ Good Net ต่างจากอินเทอร์เน็ตทั่วๆไปตรงนี้ครับ
อัน อันนี้สำคัญค่ะอาจารย์
สำคัญอย่างยิ่งคุณพิรดาผมก็เชื่อว่าติดตั้งอินเทอร์เน็ตไว้ที่บ้าน
ที่บ้านดิฉันก็ติดตั้งของของบริษัททรูค่ะอาจารย์
ครับผมก็ติดตั้งอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยนะครับแต่บริษัทอื่นๆที่เราติดตั้งกันอยู่เนี่ยนะครับอินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันมาครับคุณพิรดาครับเราก็ใช้ได้เต็มที่เขาก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะแต่พอบิลมาเราก็ต้องจ่ายทุกเดือน
แน่นอนค่ะ ไม่จ่ายโดนตัด
ไม่จ่ายโดนตัดแล้วเราก็เต็มใจจ่ายด้วยนะ
<laughs> ใช่ค่ะ เพราะไม่จ่ายไม่ได้
แต่ ครับแต่ Good Net เนี่ยนะครับต่างกันตรงที่ว่าเมื่อเราติดตั้งแล้วเช่นคุณพิรดาติดตั้ง Good Net
ค่ะ
คุณพิรดาก็มาเชิญชวนผม
ค่ะ
ให้ติดตั้ง Good Net นะครับผมก็เห็นว่าดีมากๆเลยตามที่คุณพิรดาได้เล่าให้ฟัง
ค่ะ
ผมก็จ่ายค่าบริการรายเดือนตามที่คุณพิรดาแนะนำนะครับเดือนแรกคุณพิรดาจะได้ค่าแนะนำจากการที่มาเชิญชวนผมติดตั้ง Good Net เนี่ยสามสิบบาทถ้าขออภัยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยร้อยห้าสิบบาทในการ
อ่าในเดือนแรก
ในการติดตั้งหนึ่งครั้ง
ในการติดตั้งเดือนแรกนะครับเดือนแรก
อ๋อหนึ่งเดือนแรกค่ะ
เดือนแรกที่ผมชำระบิล
อ๋อค่ะดิฉันก็จะได้ร้อยห้าสิบบาททันที
นะครับ ได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เมื่อเมื่อเมื่ออาจารย์ชำระ
ชำระบิล
โอเค
ในเดือนแรกที่ผม
อย่างนี้ก็ดีสิคะอาจารย์
ก็ดีสิครับซึ่งที่ผ่านมาคุณพิรดาไม่เคยได้อะไรเลย
ไม่ได้เลยไม่สนค่ะอาจารย์
ครับนะเสร็จแล้วผมก็มีเพื่อนมีญาติ
ค่ะ
ผมก็ไปแนะนำต่อ
อาจารย์ไปแนะนำต่อ
นะครับผมไปแนะนำต่อเนี่ยผมก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเดือนแรกแต่คุณพีรดาได้ห้าบาท
ดิฉันมีส่วนได้อีกห้าบาท
ได้อีกห้าบาทครับและคนที่ผมไปแนะนำไว้เขาก็มีเพื่อนมีญาติเขาก็มีเพื่อนมีญาติคุณพีรดาก็ได้ห้าบาทแบบนี้นะครับได้ลงไปแบบนี้รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ
โอ้โห
สิบสอง ชั้นครับ
สิบสองชั้นลึก
ครับ สิบสอง ชั้นลึกซึ่งตั้งแต่ชั้นที่สอง สาม สี่ ห้า เป็นต้นไปเนี่ยคุณพีรดาไม่รู้จักแล้วนะครับ และผมก็ไม่รู้จักเช่นเดียวกัน การเติบโตนี้จะเติบโตต่อเนื่องไปตามเครือญาติตามเพื่อนฝูงตามกลุ่มพี่น้องของแต่ละคน เพราะเขาใช้ Good Net แล้วดี เขาก็อยากจะบอกคนอื่นให้ใช้ต่อเนื่องต่อเนื่อง
ค่ะ
นะครับ ในการที่คุณพีรดามาแนะนำผมติดตั้ง Good Net เดือนแรกผมจ่ายค่าบริการคุณพีรดาได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
ในเดือนที่สองเป็นต้นไปผมก็จ่ายเป็นปกตินะครับ เดือนที่สองเป็นต้นไปเนี่ยคุณพีรดาได้สามสิบบาททุกเดือน
หมายความว่าเดือนแรกที่อาจารย์ติดตั้งปุ๊บดิฉันก็ได้ค่าแนะนำเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ครับ ถูกต้องครับ
หลังจากนั้นอาจารย์ก็ต้องจ่ายค่าบิลทุกเดือนดิฉันก็ยังได้อีกสามสิบบาท
ทุกเดือน สามสิบบาท ทุกเดือนได้ตลอดไป
ทุกเดือนอีกต่างหาก
ครับนี่แหละครับ ฉะนั้นเนี่ยคุณพีรดาก็ไม่ได้รู้จักผมคนเดียว
ค่ะ
มีเพื่อนมีญาติพี่น้องสิบคนยี่สิบคนบอกกล่าวได้หมดเลย กี่คนก็ได้
ก็คือ อาจารย์ไปบอกใครในสิบสองชั้นนี้ดิฉันมีโอกาสที่จะได้ห้าบาททุกครั้ง
ครับ ทุกครั้งครับ
ในการชำระบิลของแต่ละเดือน
ครับเรียกว่าเรียกว่าได้ค่าแนะนำสิบสองชั้นแต่ละชั้นไม่จำกัดคน
สิบสองชั้นเลย ไม่จำกัดคน
แล้วก็ไม่จำกัดเงินไม่จำกัดพื้นที่
ค่ะ
ที่สำคัญรายได้ที่เราเห็นหนึ่งร้อยห้าสิบ สามสิบหรือห้าบาทห้าบาทเนี่ยนะครับได้ณขณะนั้นที่สมาชิกในสายงานของเราชำระบิลขึ้นมาเรียกว่าได้เรียลไทม์
ได้เรียวไทม์ก็คือว่าเมื่ออาจารย์ชำระบิลปุ๊บ
ครับ
ดิฉันได้แน่ๆคือสามสิบบาท
สามสิบบาท
แล้วคนที่อาจารย์ไปแนะนำนะคะชำระบิลปุ๊บดิฉันก็ได้อีกห้าบาท
ครับ ห้าบาท
เป็นแบบนี้สิบสองชั้นลึก
สิบสองชั้นลึกแต่ละชั้นไม่จำกัดคนนะครับ
โอ้โห ไม่จำกัดคนอีกต่างหาก
และไม่จำกัดพื้นที่เขาจะอยู่จังหวัดไหนเรื่องของเขา
ทั่วประเทศไทย
ทั่วประเทศไทยคำว่าได้ทันทีได้เรียลไทม์หมายความว่าผมอาจจะชำระตอนสามทุ่ม
ค่ะ
สามสิบบาทก็ไปหาคุณพีรดาตอนสามทุ่มทันทีเลยนะครับคนในชั้นที่หก
ทันทีเลย
เจ็ด แปด เก้า สิบสองเนี่ยเขาอาจจะชำระตอนเที่ยงวันหรือตอนเที่ยงคืนณเวลาที่เขาชำระก็จะขึ้นมาณเวลานั้นทันที
เข้ากระเป๋าดิฉันทันที
เข้ากระเป๋าทันทีนะครับอันนี้คือรายได้จากการใช้
โอ้โหสุดยอดเลย
Good Net แล้วบอกต่อ
ค่ะ
นะครับแล้วบอกต่อนะครับเรามาดูกันต่อไปครับคุณพีรดาครับสมมุติว่าคุณพีรดาแนะนำคนแค่หกคนไม่เอามากเอาแค่หกคนพอ
เอาแค่หกคนนะคะ
จริงๆสามารถแนะนำได้ไหมครับหกคน
โอ้เยอะมากค่ะอาจารย์มีเพื่อนเยอะเลย
นะครับเอาแค่หกคนตามสูตรนี้
ค่ะ
นะหกคนในชั้นที่หนึ่งแล้วก็เขาก็ไปแนะนำคนละหกคนละหกคนละหก
ค่ะ
เรียกว่าทำงานเหมือนกันใช้สูตรเดียวกันหนึ่งคนแนะนำหกคนในชั้นที่หกนะครับจะมีคนติดตั้ง Good Net จากการเริ่มต้นที่คุณพิรดาแนะนำมาหกคนแล้วแนะนำกันต่อๆมาเนี่ยในชั้นที่หกจะมี สี่หมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบหก คน
โอ้โหไม่เบานะคะอาจารย์
ไม่เบาครับซึ่งในชั้นที่หกเนี่ยคุณพีรดาได้ห้าบาท จากทุกคนที่เขาชำระบิล
ห้าบาท
เราเอาห้าคูณ สี่หมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบหก คน เป็นเงิน สองแสนสามหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบ บาท
โอ้โหอาจารย์
อันนี้มาทุกเดือนนะ
มาทุกเดือน
เพราะเขาจ่ายทุกเดือน
เขาจ่ายทุกเดือนจ่ายปุ๊บรับปั๊บ
จ่ายปุ๊บรับปั๊บ
เพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งเนี่ยถ้าเรามีองค์กรอย่างนี้ปุ๊บในเดือนนั้นน่ะเรามีรายได้แน่ๆคือสองแสนกว่า
สองแสนกว่า แล้วถ้าในชั้นที่หกไปแนะนำอีกคนละหก
ค่ะ
ชั้นที่เจ็ดนี่ก็เป็นแสนแสนคน ชั้นแปดเก้าสิบสมมติเราแนะนำกันคนละหกนะครับ
ค่ะ
ชั้นที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยเป็นล้านคนเลยครับ
โอ้โหไม่อยากจะนึกเลยค่ะอาจารย์
ครับไม่อยากจะคูณตัวเลขเลยครับ
ไม่อยากจะคูณตัวเลข
ถ้าล้านเอาห้าคูณมันก็ห้าล้านต่อเดือน
โอ้โห
เลยไม่อยากคูณครับ ให้ท่านผู้ชมไปคูณเอง
ค่ะ
ว่ามันมากมายมโหฬารเพียงใด
นี่แค่แนะนำคนแค่หกคนแล้วคือ
แค่หกคนเท่านั้นนะ
หกคนทำเหมือนเราคิดเหมือนเรา
ทำเหมือนเราถูก
โอ้โห
แล้วถ้าเราแนะนำมากกว่าหกล่ะ เช่นสิบคน
สิบคนอะไรจะเกิดขึ้นคะอาจารย์
นะครับแล้วเขาก็ไปแนะนำคนละสิบคนละสิบคนละสิบ
จากสิบเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น
ถูกต้องครับ ให้ท่านผู้ชมไปคูณกันเอง
ค่ะ
นะครับ ตัวเลขมันมโหฬารจริงๆครับ
แล้วคนในประเทศไทยมีหกสิบแปดล้านคนนะอาจารย์
ใช่ครับผม
เราเอาทั่วประเทศเลยดีไหม
แล้วก็จะมีผู้คนจากย่านอาเซียน เอ อี ซี เข้ามาเปิดกิจการเข้ามาพักอาศัย
ค่ะอาจารย์
ทุกคนสามารถใช้ Good Net ได้หมดเลยนะครับ
อ๋อ
ครับเพราะทุกคนสามารถเป็นสมาชิก Goodtopup จำกัดมหาชนได้
ค่ะ
คุณพีรดาขออยู่ในประเทศไทย
ขอให้อยู่ในประเทศไทย ค่ะ
คุณพีรดาครับ Good Net เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นทรัพย์สิน อยู่ที่บ้านคุณพีรดานี่คือทรัพย์สินของพีรดา
เป็นทรัพย์สินของเรา
ใช่ คุณพีรดาก็เอาทรัพย์สินคือ Good Net เนี่ยมาไว้ที่บ้านผม
ค่ะ
ผมก็ไปไว้บ้านคนอื่นต่อ ทุกเดือนที่ผมจ่ายสตังค์ คุณพีรดาก็มีรายได้ตามที่เราพูดกันมา
ค่ะ
ทรัพย์สินนี้มีสองราคาครับ สามสิบห้า เมก นี่คือความเร็วแรงนะ
คำว่าสามสิบห้าเมกเนี่ยมันเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
คืออย่างนี้ครับ เป็นหน่วยของความเร็วแรงของอินเทอร์เน็ต
เป็น
นะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยที่ผ่านมาประเทศไทยของเราเนี่ยจะใช้กันอยู่ประมาณ ห้า เมก สิบ เมก ซึ่งผู้คนทั่วประเทศก็จะบ่นกันทั้งประเทศเลยว่าไม่ เอ่อ ว่าไม่ทันอกทันใจ ช้าอืดอาดพอจะทำงานอะไรทีต้องรอนะครับ ดังนั้นเนี่ย Good Net เรามาเริ่มต้นที่ สามสิบห้า เมก แล้วเป็นระบบใยแก้วนำแสงไฟเบอร์ออปติกครับ
มันเป็นยังไงคะอาจารย์ไฟเบอร์ออปติกหรือใยแก้วนำแสงเนี่ย
จึงเลย ครับ ครับ
เรายังไม่เข้าใจค่ะอาจารย์
เป็น เป็นเทคโนโลยีใหม่ครับ ถ้าเปรียบเทียบกับอินเทอร์เน็ตแบบดั้งเดิม
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นเขาจะส่งสัญญาณมาโดยการผ่านสายทองแดง ซึ่งกว่าจะมาถึงบ้านเราเนี่ยนะครับ สายทองแดงเนี่ยจะทำให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับสูญเสียระหว่างการเดินทาง
อืม
เรียกว่ามีการเหนี่ยวนำ นอกจากนั้นพอเกิดฝนตกฟ้าร้องฟ้าแลบ
ค่ะอาจารย์
สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มาตามสายทองแดงเนี่ยก็จะสะดุดหรือไม่ก็หยุดไปเลย เพราะสายทองแดงเนี่ยนะครับจะอ่อนไหวต่อสนามแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งอยู่ในอากาศ แต่ถ้าเป็นไฟเบอร์ออปติกหรือเป็นใยแก้วนำแสงเนี่ยนะครับการส่งคลื่นสัญญาณเนี่ยเรียกว่าส่งความเร็วเหมือนแสง
ค่ะ ค่ะอาจารย์
แล้วไปตามสายที่ไม่ใช่สายทองแดงนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเกิดฝนตกฟ้าร้องฟ้าแลบนะครับ ก็ไม่มีผลกระทบ
ไม่มีผลกระทบเลย
สัญญาณเน็ตยังเร็วแรงและเสถียรเหมือนเดิม
อ๋อยังคงที่เหมือนเดิมเลยใช่ไหม
คงที่เหมือนเดิม นี่คือความพิเศษของอินเทอร์เน็ต
อืม
ใยแก้วนำแสงซึ่งซึ่งนานาประเทศที่เขาเจริญแล้วนะไม่ว่าจะเกาหลีใต้ไต้หวันฮ่องกงสิงคโปร์เขาใช้ไฟเบอร์ออปติกหมดแล้ว
ค่ะ อ๋อ
ไม่มีสายทองแดงแบบบ้านเรา
ค่ะอาจารย์อาจารย์คะเคยได้ได้เห็น เอ่อการโฆษณามันมีอยู่อยู่หนึ่งยี่ห้อนะอาจารย์
ครับ ครับ
ที่เขาเขาบอกว่าเป็นไฟเบอร์ออปติกเหมือนกันนะ
ครับลักษณะการโฆษณาแบบนั้นเนี่ยนะครับบางครั้งบางบริษัทเนี่ยก็ไม่ได้บอกกล่าวทั้งหมดว่าไฟเบอร์ออปติกที่เขาทำการโฆษณาอยู่นั้นเป็นไฟเบอร์ออปติกที่ไม่เต็มร้อยหมายความว่าออกจากจุดผู้ให้บริการเป็นไฟเบอร์ออปติก
ค่ะ
พอมาถึงถนนก็จะเดินด้วยสายทองแดง พอจะเข้าบ้านลูกค้าก็ทำเป็นไฟเบอร์ออปติก
อ๋อ แต่ของ Good Net เนี่ยก็คือทีเดียวเลย
ทีเดียวเลยตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง เป็นระบบไฟเบอร์ออปติกตลอดเส้นทางเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
แสดงข้อแตกต่างก็คือว่าของเราเนี่ยไฟเบอร์ออปติกร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงกล้าพูดได้ว่าระบบของเราสัญญาณของเราสามสิบห้าเมกคือแรงเร็วเต็มเมกตลอดเวลาไม่ว่าจะเกิดฝนตกฟ้าร้องนะครับก็ไม่มีผลกระทบใดๆต่อคลื่นหรือว่าต่อสัญญาณของ ไฟเบอร์ของกูดของ Good Net ของเรา
ค่ะ
นะครับ
อย่างนี้ถ้าคนที่ติดไปเนี่ยโอ้โหอาจารย์เขาก็ต้องประทับใจสินค้าของเรา
ประทับใจเลยครับเพราะว่าสามสิบห้าเมกของเราถ้าเทียบกับขนาดเมก ของเจ้าอื่นในจำนวนเมกเท่ากันราคาเราถูกกว่าด้วยนะครับ
เท่าเท่าที่เท่าที่เอ่อเท่าที่รู้นะอาจารย์สามสิบห้าเมกไม่น่าจะต่ำกว่าเกือบสองพันนะอาจารย์นะ
ครับ ใช่ครับแต่ของเราเนี่ยเริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ราคานี้ต้องรีบตัดสินใจนะคุณธีรดา
เพราะว่า
เพราะว่าจะเป็นช่วงเริ่มแรกที่ Good Net ให้บริการ
อ๋อเป็นโปรโมชั่น
เป็นโปรโมชั่นระยะแรกอาจจะสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนค่อยว่าอีกทีนึง
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยผู้ที่ต้องการราคานี้จะต้องรีบตัดสินใจ
รีบจับจอง
รีบจับจอง Good Net
จับจองไว้ก่อนถึงจะได้ราคานี้
ถูกต้องครับนี่สำคัญมากๆเลยนะครับดังนั้นเราเองเป็นผู้ติดตั้งก่อนเราก็ต้องไปบอกกล่าวคนที่
โอ้โห ค่ะ
เป็นญาติเป็น เพื่อนเป็นคนที่เรารู้จัก
เขาบอกว่ามีของดีต้องบอกต่อใช่ไหมอาจารย์
ต้องบอกต่อครับต้องบอกต่อแล้วบอกต่อแล้วเรามีรายได้มันยิ่งน่าบอกครับคุณธีรดาครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์มีแค่โปรโมชั่นเอ่อแค่สามสิบห้าเมกเท่านั้นเองเหรอคะ
เรามีห้าสิบเมกอันนี้เหมาะสำหรับ ผู้ประกอบการอาจจะเป็นร้านอาหาร
อ๋อ
ร้านกาแฟ
โรงแรม
โรงแรมรีสอร์ท
ก็คือมีผู้คนเข้ามาใช้มากมาย
ใช่ครับเป็นสถานประกอบการซึ่งมีขนาดใหญ่ขึ้นแต่ถ้าบ้านพักอาศัยนะครับผมแนะนำว่าสามสิบห้าเมกก็เพียงพอ
ก็เพียงพอแล้วใช่ไหมคะ
ใช้กันอย่างสนุกสนานเลยนะครับ
ค่ะอาจารย์คะถามอีกสักนิดนึงไอ้สามสิบห้าเมกเนี่ยที่เขาบอกว่าแล้วสามารถปล่อย
ครับ
Wi-Fi ในบ้านตัวเองเนี่ย
ครับ
มันมีระยะห่างสักกี่เมตรคะอาจารย์คะ
ครับคือถ้าไม่มีสิ่งกีดขวางเลยนะครับระยะห่างเนี่ยนะครับถึงประมาณหนึ่งร้อยเมตรโดยรอบ
หนึ่งร้อยเมตรก็คือรอบรัศมีบ้านตัวเองเนี่ยหนึ่งร้อยเมตรเลยใช่ไหมคะ
ครับครับแต่เนื่องจากว่าแต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีกำแพงเป็นตึกบ้างเป็นอะไรต่างๆบ้างเนี่ยนะครับ การสูญเสียของสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยอาจจะลดลงบ้าง แต่ก็สามารถที่จะปล่อยได้ทั้งในบ้านและนอกบ้านเนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับ
อาจารย์คะถามอีกทีหนึ่งก็คือว่าไอ้หนึ่งร้อยเมตรเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่าสมมุติว่าในบ้านหลังนั้นเนี่ยเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ
ครับ ครับ
มีคนใช้เน็ตสักสิบคนเลยอาจารย์อันนี้เน็ตมันจะสามารถ
ครับ สามสิบห้าเมกเนี่ยสิบคนนี้สบายเลยครับ
สบายเลยใช่ไหมคะ
สบายเลยครับถ้าเอาสิบไปหารสามสิบห้านะครับ
ค่ะ
ก็ยังได้ตัวเลขสูงอยู่สูงกว่าเน็ตที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันปัจจุบันนี้นะครับคุณธีรดาครับสิบเมกอยู่ที่บ้านเรานะครับบางทีใช้กัน
อ๋อ
สี่ห้า คนเนี่ยหารแล้วก็เหลือคนละเมกหรือบางทีไม่ถึงหนึ่งเมกด้วยซ้ำก็ยังพอใช้ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราติดตั้งไว้สามสิบห้า แล้วก็ถ้าคนในบ้านเรามีสิบคนหรือต่อให้มีสามสิบห้าคนเอามาหารสามสิบห้าก็ยังเหลือคนละหนึ่งเมกนะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะอาจารย์คะ
จึงมโหฬารจึงความสะดวกรวดเร็วการใช้งานนี้ก็ยังเร็วแรงเหมือนเดิมครับ
ค่ะแสดงว่าครอบครัวใหญ่ครอบครัวเล็กไม่ต้องกังวลใจ
ไม่ต้องกังวลใจเลยนะครับ
สามสิบห้าเมกนี่ก็สุดยอดแล้ว
สุดยอดแล้วครับ
ยกเว้นคนที่เป็นโรงแรม
ส่วนมาก ครับส่วนมากแล้วครอบครัวหนึ่งเนี่ยก็จะมีกันประมาณ สี่ห้า คนหกคนอย่างมาก
ใช่
แล้วเราติดตั้งสามสิบห้าเมกเอาไว้ในบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ต่อให้ ห้าหก คนนี้เปิดใช้งานพร้อมกันนะครับก็ยังเร็วแรงแบบกระฉูดเลยครับ
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะอาจารย์คะฟังแล้วก็อยากติดตั้งเลยนะเนี่ย
ครับ ครับการติดตั้งอินเทอร์เน็ตถือว่าเป็นปัจจัยที่หกของชีวิตดังนั้นที่ผ่านมาเราก็จะต้องติดตั้งที่บ้านเราแต่อย่างที่กล่าวกันมานะครับติดเน็ตอื่นเราต้องจ่ายสถานเดียวไม่มีโอกาสที่จะสร้างรายได้กลับคืนมาวันนี้เราเลยต้องมาเชิญชวนกันติด
ค่ะ อ๋อค่ะ
Good Net มาดูตัวเลขครับคุณธีรดาครับถ้าเราไม่ติด
ค่ะ
Good Net นะครับเราติดเน็ตอื่นเนี่ยนะครับเอา สิบเมกเดือนหนึ่งเจ็ดร้อยบาทขั้นต่ำนะครับ ถ้าเราใช้ไปหนึ่งปีเดือนหนึ่งก็แปดปีหนึ่งก็ แปดพันสี่ร้อย บาทสิบปีก็ แปดหมื่นสี่พัน ยี่สิบปีแสนกว่าสามสิบปี สองแสนห้าหมื่นสองพัน กว่าบาทครับนี่คือค่าอินเทอร์เน็ตที่เรา ต้องจ่ายจ่ายกันทุกเดือนจ่ายแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวถ้าเอาบิลมาบวกบวกบวกรวมกันเนี่ยนะครับจะเป็นค่าใช้จ่ายมโหฬารแบบนี้
ไม่อยากจะเชื่อนะคะอาจารย์ว่าว่ามันเยอะได้ขนาดนี้เนาะ
ครับ ขนาดนี้เลยครับแล้วก็ถ้าหากว่าเราเปลี่ยน
ค่ะอาจารย์
จากเน็ตเจ้าอื่นนะครับมาเป็น Good Net รายจ่ายที่เห็นอยู่นี้ จะพลิกกลับมาเป็นรายได้ได้มากกว่าด้วยครับคุณธีรดาครับ
ค่ะมันเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจึงมาเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านว่าวันนี้ถ้าต้องการติดอินเทอร์เน็ตไว้ที่บ้านสำนักงานบริษัทห้างร้านขอให้นึกถึง Good Net แล้วรายจ่ายจะกลับมาเป็นรายได้ครับคุณธีรดา
ค่ะก็คือไปแนะนำนะคะทุกครั้งที่แนะนำเนี่ยก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ครับ ครับ
นะคะเขาจ่ายบิลเมื่อไหร่ก็ได้อีกสามสิบบาท
สามสิบบาทตั้งแต่เดือนที่สองเป็นต้นไป
โอ้โหสุดยอด
ก็แบบนี้แหละครับที่เราจะต้องติด Good Net กันนะครับ Good Net ให้บริการโดยบริษัท Goodtopup จำกัดมหาชนครับคุณพีรดา โดยสรุปก็คือว่าผู้ที่ใช้ Good Net เนี่ยนะครับ ท่านสามารถที่จะนำสัญญาณ Good Net ไปบอกกล่าวเชิญชวนสร้างรายได้
เขาเรียกว่าเป็นลิขสิทธิ์
เป็นลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะโอนเป็นมรดกให้แก่ทายาทของเราได้ด้วย
อ๋อค่ะ
สิ่งที่เราสร้างเอาไว้คุณพิรดาติด Good Net แล้วก็บอกต่อบอกต่อบอกต่อมีคนในองค์กรเยอะแยะเป็นร้อยคนพันคนหมื่นคนแสนคน วันหนึ่งคุณพิรดาบอกว่าเอาละอยากจะยกลิขสิทธิ์นี้ให้แก่ทายาทเพื่อที่เขาจะได้สืบต่อรายได้ที่เราสร้างมา
ค่ะ
จะเดือนละเป็นหมื่นเป็นแสนหรือเป็นล้านก็แล้วแต่ว่ารายได้ที่เกิดขึ้นณขณะนั้น เราสามารถโอนกิจการนี้ให้แก่
ยกให้มรดกให้ลูกหลานเราได้
ยกให้ ได้เลยครับ
อ๋อค่ะอาจารย์
คือเราได้เป็นเจ้าของ
เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ละ
เจ้าของลิขสิทธิ์นี้อย่างแท้จริงครับ ครับคุณธีรดาครับ Good Net นะครับ วันนี้เราเริ่มให้บริการแล้ว ก็อยากจะเชิญชวนสมาชิก Goodtopup จำกัดมหาชนทุกท่านที่มีรหัส Goodtopup แล้วนะครับ ได้เข้ามาจับจอง เพื่อที่จะเป็นเจ้าของสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มั่นคงฉับไวและส่งสัญญาณได้ไร้พรมแดน
อาจารย์คะเมื่อกี้เห็นอาจารย์บอกว่าสำหรับสมาชิก Good Top Up แล้วนะคะ
ครับ ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิก Good Top Up ล่ะคะอาจารย์
อ่ะ ผมกำลังจะบอก
สามารถติดตั้งได้ไหม
สามารถติดตั้งได้ครับ ผมกำลังจะบอกคุณพีรดาต่อไปนี้ แต่ก่อนจะถึงจุดนั้นนะครับ คุณพีรดาครับ ผมอยากจะยืนยันท่านผู้ชมด้วยภาพนี้ครับ ว่าผู้ใดครอบครองเทคโนโลยีผู้นั้นร่ำรวยมหาศาล วันนี้ Good Top Up มหาชนเป็นผู้ครอบครองเทคโนโลยี Good Net
ค่ะ
แต่เราไม่ครอบครองไว้แต่เพียงผู้เดียว
ค่ะ
ผู้ใดก็แล้วแต่ที่ใช้ Good Net คุณได้สิทธิ์ครอบครองเทคโนโลยีนั้นด้วย และคุณมีสิทธิ์ที่จะนำไปขยายต่อ
ค่ะ
เหมือนกับมหาเศรษฐีสองคนที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี้ เขาเป็นผู้ครอบครองเทคโนโลยีระดับโลก เขาขายเทคโนโลยีนี้ไปตามประเทศต่างๆทั่วโลก
รู้สึกจะอยู่ที่เม็กซิโก
ครับ แต่ผู้ใช้เทคโนโลยีของเขาได้แค่ใช้ไม่ได้เป็นเจ้าของ ไม่เหมือน Good Net ครับ Good Net เนี่ยได้ใช้ด้วย ได้เป็นเจ้าของด้วย คำถามของคุณพีรดาเมื่อสักครู่นี้บอกว่า แล้วคนที่ไม่ใช่สมาชิก Goodtopup คุณพีรดาเป็นสมาชิกแล้วนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาเชิญชวนผม
ค่ะ
ผมเองบอกว่าผมไม่อยากจะเป็นสมาชิก Goodtopup แต่อยากใช้ Good Net
ค่ะ
ผมก็สามารถใช้ได้ครับ ติดตั้ง Good Net ไว้ใช้ที่บ้านผมเป็นปกติเลยครับ แต่สิ่งที่ผมสูญเสียไปก็คือ ไม่มีสิทธิ์ไปแนะนำบอกต่อผู้คน ไม่มีสิทธิ์เอา Good Net ไปทำอะไรได้เลยครับ
ถึงแม้จะไปแนะนำก็ไม่ได้อะไร
ก็ไม่ได้อะไรนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะเชิญชวนทุกคนเป็นสมาชิก Goodtopup จำกัดมหาชนก่อน หลังจากนั้นก็เชิญชวนเขาติดตั้ง Good Net
แล้วการเชิญชวนที่จะให้เขามาเป็น Good Top Up อะค่ะอาจารย์
ครับ
ต้องทำยังไงคะอาจารย์คะ
ในเบื้องต้นก็คือเราต้องให้เขาเห็นประโยชน์ของซอฟต์แวร์ oso ที่อำนวยความสะดวกในด้านของการเติมเงินการชำระบิลการซื้อสินค้าการทำพรบการจ่าย Easy Pass ขึ้นทางด่วน
ค่ะ
และเขาสามารถเอาซอฟต์แวร์ โอ เอส โอ นี้ไปขยายเป็นธุรกิจส่วนตัวเขาได้ ประการต่อมาเมื่อเขาเป็นสมาชิก Goodtopup เขาก็มีสิทธิ์ติดตั้ง Good Net และเขาก็ได้สิทธิ์ในการในการไปขยาย Good Net ต่อ ถ้าเขาไม่เป็นสมาชิก Goodtopup เขาก็จะเสียสิทธิ์ในด้านของการสร้างธุรกิจสร้างรายได้
แต่ก็สามารถทำได้
สามารถติดตั้ง Good Net ได้
สามารถติดตั้งได้
ครับดังนั้นคนที่เราไปเชิญชวนให้เขาติดตั้ง
ค่ะ
Good Net แต่เขาไม่เป็นสมาชิก
ค่ะ
แล้วเขาจ่ายรายเดือนเป็นปกติเลยครับ เราก็ได้เป็นปกติครับ เดือนแรกก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เดือนแรกก็ร้อยห้าสิบบาท
เดือนต่อไปก็สามสิบบาท
ทั้งๆที่เขาไม่ได้สมัคร เขาไม่ได้สมัคร Good Top Up เราก็ได้เช่นเดียวกัน
Good Top Up ถูกต้องครับ ได้เช่นเดียวกัน
อ๋อค่ะ
เราไม่เสียสิทธิ์
เราไม่เสียสิทธิ์
ครับ คุณพีรดาเป็นสมาชิก Goodtopup ผมก็เป็นสมาชิก Goodtopup ผมไปแนะนำคนที่ผมรู้จัก เขาไม่เป็น Goodtopup แต่เขาติด Good Net เราก็ได้เป็นปกติ เดือนแรกหนึ่งร้อยห้าสิบ เดือนที่สอง สามสิบบาท ได้ทุกเดือน
ได้ทุกเดือน
คนเสียสิทธิ์ก็คือตัวเขา
ตัวคนที่เขาติดแต่เน็ตอย่างเดียว
ติดเน็ตอย่างเดียวแต่ไม่สมัคร Goodtopup
ค่ะ
แล้วหลังจากที่เขาติดไปแล้วสักพักหนึ่งเขามารู้ว่าเอ๊ะถ้าบอกคนอื่นแล้วมีรายได้อยากจะเป็น Goodtopup ภายหลัง เขาก็มาลงเป็นสมาชิกได้
ก็สามารถที่จะมาสมัคร Good Top Up ระบบ
Top Up
โอ เอส โอ ได้ด้วยเหมือนกัน
ได้โดยการเพิ่มเงินเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท เขาก็ได้สิทธินั้นเกิดขึ้นนับแต่วันที่เขาได้เป็นสมาชิก
อ๋อค่ะ
ต่อเนื่องไป
ค่ะ
แล้วก็เอาระบบ Good Net เอาระบบ โอ เอส โอ ไปขยายเป็นธุรกิจส่วนตัวของเขาได้เหมือนกับสมาชิกทั่วไป
ก็สามารถสร้างรายได้นะคะให้กับตัวเองแล้วก็เป็นทรัพย์สินในอนาคต
ครับ สามารถโอนเป็นมรดกให้แก่ทายาทได้ด้วย
ที่อาจารย์บอกอ๋อค่ะค่ะอาจารย์
ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมกับคุณพีรดาก็ได้นำเรื่องของ Good Net มาบอกกล่าวท่านผู้ชมทุกท่าน ท่านผู้ชมที่เป็นสมาชิก Goodtopup จำกัดมหาชนอยู่แล้วก็ขอเชิญชวนนะครับ ลงจองติดตั้ง Good Net ที่บ้านของท่าน ส่วนท่านที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิก Goodtopup จำกัดมหาชน ขอเชิญชวนท่านเริ่มต้นด้วยการเป็นสมาชิกบริษัท Goodtopup จำกัดมหาชนก่อน หลังจากนั้นก็จอง Good Net นะครับแล้วท่านก็จะได้สิทธิ์ตามที่ผมและคุณพีรดาได้นำมาพูดคุยบอกกล่าวกันในวันนี้
ค่ะ
วันนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณพีรดามากเลยนะครับ และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าท่านสนใจนะครับ ติดต่อผู้ที่นำ วี ซี ดี หรือนำคลิปวิดีโอนี้มาเปิดให้เล่นดู ท่านสมัคร Goodtopup กับบุคคลนั้นได้เลย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ขอสวัสดีค่ะ